สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ เป็นตัว Ford Ranger นะครับ สี่ ประตูนะครับ วันนี้มาในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ครับ ต้องใช้คำว่า New Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส แล้วเนาะนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะครับคงทราบแล้วนะครับว่า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับมีการปรับโฉมนะครับจากเดิมนะนะครับ ให้มันดูสำหรับผมนะให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะดูเท่ขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก๊อฟก็ได้มีโอกาสนะครับ แต่งรถส่งมอบลูกค้านะฮะก็เป็นสไตล์การตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็ เข้ามากันในโปรโมชั่นที่เป็นโปรพิเศษนะครับ ราคา เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจริงๆเนี่ยมัน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแต่ตอนนี้โปรโมชั่นมันจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะก็ต้องบอกก่อนเลยคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าเลือกโปรนี้นะอ่ะ ผมแถมประกันทุกคันนะครับ ผมแถมประกันทุกคันนะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ไหนแต่ไรมานะครับ ตัวเดียวที่ผมแถมประกันไม่ได้ก็คือ Short Wheelbase เนาะไอกระบะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับนอกนั้นผมแถมประกันทุกคันนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นโปรเจ็ดเก้าเก้าแถมประกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับกดที่เมนูวิดีโอนะครับก็จะมีคลิปไล่ๆๆลงมาหรือกดที่เมนู playlist นะครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วกระบะสี่ประตูทั้งหมดก็จะอยู่ด้วยกัน cab กับตอนเดียวเนี่ยด้วยความที่มันน้อยกว่าเนาะผมก็เลยรวมกันไว้นะครับแล้วก็มีเอเวอเรสต์ข้อมูลการใช้รถนะครับก็รวมไปแล้วนะครับช่องผมไม่ได้มีแต่รีวิวรถนะชุดแต่งวิธีการใช้นะครับข้อมูลมีหมดนะครับยังไงก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้องการแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับวันนี้รถที่เรา พามารับชมรีวิวกันนะครับเป็น New Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ครับตัวนี้ก็น่าจะใช้คำว่าปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า ได้เลยเนาะเพราะจะเป็นโมเดลนี้ขายไปเลยนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร นะครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed เกียร์ออโต้ฟอร์ดเนี่ยสามารถเล่น manual ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับที่หัวเกียร์นะครับบางคนเรียก semi auto นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับก็ราคาจะจำหน่ายเหมือนที่ก็บอกครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือราคาตั้งต้นจริงๆนะใครต้องการโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือราคานี้นะ นะครับแต่ตอนนี้โปรโมชั่นมันอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจะบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คุ้มเสมอไปนะครับอย่างนั้นต้องการลดตัวนี้ก็ ให้ก๊อฟทำข้อเสนอให้นะครับว่าดูว่าแบบไหนคุ้มกว่านะครับยินดีให้บริการเนาะอ่ะมาดูนะครับรถเป็นสีเทา นะครับรถเป็นสีเทา นี่ นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า FORD นะครับหลายๆท่านเรียกกระจังหน้า Raptor นะครับก็นี่คือเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสีพื้นฐานเดิมนะครับเป็นสีดำทั้งหมดท่านใดต้องการทำเป็นสามมิตินะครับทำเป็นฟอนต์เป็นสีอะไรก็แจ้งได้จะทำกระจังหน้าเป็นสีอะไรก็แจ้งได้ไฟ แอล อี ดี นะครับ จะต่อไม่ต่อก็แจ้งได้จะต่อนะครับเอาไฟส้มไฟขาวก็แจ้งก็ได้นะฮะ นี่เลย อ่า ดูเข้มขึ้นนะครับอันนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะแล้วก็คันนี้นะครับรุ่นนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Ford มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติทุกรุ่นนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับของ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับก็เป็นตัวฮาโลเจนนะมันจะเป็นหลอดไส้อะถ้าเกิดเราก้มดูดีๆนะครับอ่ะบางคนบอกฮาโลเจนเป็นยังไงอ่ะนี่ ตอนแรกไม่ค่อยได้เปิดนะครับ ปรากฏว่า มีลูกค้าถามว่ามันต่างจากตัวอื่นยังไง เนาะ อ่ะ เมื่อลูกค้าถามจัดให้ครับ วันนั้นมีลูกค้าโทรมานะครับก็ถือว่าใช้คลิปนี้เป็นคลิปบอกเลยเนาะนะครับนี่ฮาโลเจนเห็นไหมครับไฟมันจะต่างกันนะครับตรงฮาโลเจนเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ นะครับถ้าตัวที่เป็นขยับขึ้นมาพวกนั้นนะครับเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี มันจะเป็นสีขาวๆนะครับ แอล อี ดี มันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะมันก็มีความแตกต่างกันนะครับอ่าใช้งานเหมือนกัน นะครับใช้งานเหมือนกัน ขอปิดก่อนนะครับเปลืองแบต ปิดไฟด้วย เห็นไหมอันนี้ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับขับรถอยู่หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลย นะครับ มีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายอ่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกระจังหน้าเดิมเนี่ยนะครับมันจะต่างจากของเดิมนะตรงที่กระจังหน้าตรงคาดมันเป็นเทากาไฟนะแต่คันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะนะครับ อ่าเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนไปนี่เห็นไหม แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นสีดำอย่างนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นเดิม นะครับทุกคนสังเกตได้ง่ายๆเลยนะแบบเฮ้ยเขาเอาตัวเก่ามาหลอกขายเราเป็นตัวใหม่ไหม รุ่นเดิมมันจะเป็นโครเมียม นะครับของใหม่สองพันยี่สิบห้ามันจะเป็นสีนี้สีดำนะครับ อ่ากระเถิบมานะครับ ตัวคิ้วล้อเป็นสีดำด้านอยู่แล้วเนาะของ Ranger เป็นดำด้านทุกรุ่นนะครับยกเว้น Stormtrak นะที่เป็นดำเงานะครับ ระบบเบรกระบบเบรกก็เป็นหน้าดิสนะครับหน้าดิสด้านหลังเป็นดัมเบรกนะด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับ นี่ ล้อแม็กลายใหม่ นะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ จับคู่มากับ ยาง Bridgestone ขอบ สิบหก สิบเจ็ด ของ Ford จะเป็น Bridgestone นะครับ สิบแปด ยี่สิบ นะจะเป็น Goodyear ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีทั้ง Goodyear แล้วก็มีตัวใหม่สุดก็เป็น Continental เนาะ นะครับ สิบหก สิบเจ็ด เป็น Bridgestone นะ สอง ห้า ห้า เจ็ด สิบ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้นี่ แม็กลายใหม่สวยมากเลยดูแบบ ดูมีลูกเล่นมากเลย ดูสิอ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นปะ หล่ออ่ะ นะครับ นี่แก้มนะครับ ก็เป็นครีบระบายความร้อน เป็นครีบระบายความร้อนตรงนี้ก็เป็นสีดำนะถ้าเป็นตัวเดิม เขาจะเป็นโครเมียมนะครับอ่าบางท่านแบบว่าเฮ้ยก๊อฟพี่จะโดนไหมเอารถปีเก่ามาขายพี่นะครับ พี่สังเกตได้เห็นไหมตรงไฟตัดหมอกกับตรงนี้ของเดิมเป็นโครเมียมนะของใหม่เป็นแบบนี้นะครับ หรือถ้าพี่จะเอาสบายใจพี่ซื้อกับก๊อฟได้เลยนะเก่าคือเก่าใหม่คือใหม่นะครับอาจจะได้จบจบกันเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ ตัวครอบกระจก กับตัวมือเปิดนะครับ เห็นไหมนี่ตอนเป็นตัวใหม่มันจะเป็นสีดำแบบนี้ เป็นสีดำแบบนี้ มีไฟเลี้ยวนะครับรุ่นนี้มีไฟเลี้ยว ฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิก ฟิล์มเซรามิกติดกับผมเนี่ยนะครับผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะเผื่อท่านใดเพิ่งมาติดตามนะครับ ผมมาติดฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้หน้าสี่สิบรอบคันหกสิบ หกสิบรอบคันหน้าแปดสิบรอบคันหกสิบหน้าแปดสิบบานหลังแปดสิบคู่ข้างหกสิบเลือกได้หมด นะครับหรือจะอัปเกรดก็ได้อะสมมุติ ยี่ห้อเฮ้ยพี่ใช้ อะไรเดียเอาสมมุติลามิน่าแล้วกัน ซี ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวท็อปมาตลอดก็พี่จะเปลี่ยนเป็น ซี ที เอ็กซ์ ได้ไหมได้นะครับพี่ก็เพิ่มส่วนต่างไปหรือพี่ไปเช็คดูก่อนนะพี่ได้ถูกกับผมพี่ก็ไปติดของพี่เองเนาะก็เอาส่วนลดอันนี้ไปติดอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นหรือจะให้จบเลยก็เพิ่มที่ผมถ้าผมถูกกว่าก็เพิ่มที่ผมแล้วก็ทำที่ผมไปนะครับผมไม่เคยบังคับนะ นะครับอยากจะติดแบบไหนอยากจะทำอะไรรถพี่ซื้อรถกับก๊อฟเลือกได้หมดนะ นี่แล้วก็ ตัวรถเป็นตัวใหม่นะตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมเสาบี ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็นสีสติกเกอร์ใช่ไหมดำๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เห็นไหม คันนี้ใส่เบ้ารองมือเปิดครับ ใส่เบ้ารองมือเปิดเป็น สีดำนะครับ ก็กันรอยเล็บเรารอยพวกเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับผมเนี่ยจะเขียนนะครับว่าเป็นฟิล์มใสส่วนพี่จะเอาเป็นดำเอารูปแบบไหนพี่ก็บอกผมนะครับ ตัวนี้มันสนิทด้วยดูดิเห็นปะ มือเปิดมันที่ก็บอกอะเป็นดำด้าน นะครับ บันไดเป็นสีดำ นะครับบันไดเป็นสีดำ รถพวกนี้เป็น Euro Five นะครับ แต่ก็ต้องเรียนก่อนนะ Ranger เราอะครับ ตอนเป็น Euro Five มันไม่มี AdBlue นะครับ มันไม่มี AdBlue นะ นะ มันจะมี AdBlue ต่อเมื่อเป็น Raptor ต่อเมื่อเป็น Everest นะครับ นอกนั้นมันไม่มี AdBlue นะครับ ก็คือขับเติมน้ำมันปกติแหละ คันนี้เหลือเดี๋ยวตอนผมรีวิวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะใส่เสาสั้นให้ลูกค้านะครับ ก็จบเนาะ sport bar นะครับ sport bar Wildtrak อันนี้ของแท้นะครับ sport bar Wildtrak แท้นี่ เห็นปะ เอ นะเป็นของแท้ ติดเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็คันนี้ครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยน ไฟท้าย นะครับ อันนี้ไฟท้าย แอล อี ดี นะ เป็นไฟท้ายของตัวสปอร์ตหรือตัวพวก Wildtrak ขับสองนะครับ เป็น แอล อี ดี ตรงนี้ อันนี้ของแท้นะครับ ผมย้ำนะ อันนี้มันรอยนิ้วรอยนี่นะ รอยมือคนที่มารีวิวก่อนหน้านี้นะนะครับ เนี่ยของแท้นะครับ รีเบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าแท้แล้วใช้งานได้จริงไหมมีเสียงไหม ครับ เรา เราทำไงดี อันนี้เปิดหรี่แล้ว อ่ะ เราไปดูจากไฟฉุกเฉินก่อนเนาะ นะครับ เรามาดูจากไฟฉุกเฉินก่อน ดูนะครับ ติดกับผมนะกระพริบปกตินะครับ หรี่เบรกติดปกตินะครับ ไม่มีข้างหนึ่งเร็วข้างหนึ่งช้านะ นะครับ แล้วเราดูนี่ ได้ยินเสียงไหมเสียงไฟไหม มันไม่มีเสียงช็อตนะ อ่ะ นะครับ อ่ะลองดูเสียงไฟเลี้ยวนะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเสียงไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายปกตินะครับ จะได้รู้ไงว่าบางทีติดแล้วแบบเฮ้ย มันยังไงนะครับ เพราะว่าของแท้ตอนมันติดนะครับ มันก็ต้องใช้งานได้นะเห็นปะ อ่ะ อ่ะดูฟังฟังเสียงก่อน อ่ะปกติไหมอ่ะเราไปดูด้านหลังอีกที เขาออกกันอยู่อย่างเงี้ยครับ อยากให้รู้นะครับ ผมติดเดี๋ยวตอนผมติดของแท้ผมทำผมก็เนี่ยนะครับ เห็นไหมใช้งานปกติ นะครับ ใช้ได้เนาะ อันนี้เปลี่ยนไฟแท้นะครับ ไฟเดิมคืออยู่ในรถ อ่ะอันนี้กระจังหน้าเดิม นะครับ กระจังหน้าเดิม วับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ มันไม่มี torsion bar นะ มันไม่มี torsion bar นะ นั่นเท่ากับว่า ฝาท้ายเนี่ย มันหนัก ต้องออกแรงนะครับ ตอนปล่อยต้องระวังครับ อันนี้มันไม่มีตัว เขาเรียกฝาท้าย Easy Lift แหละ ไม่มีเหล็ก torsion bar ที่จะทำให้ฝาท้ายเบานะครับ อ่ะรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ อ่ะที่ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะ นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องเห็นไหมกล้องหลังมีนะครับ ฝั่งที่โลโก้ คันนี้ติดสติ๊กเกอร์ Ranger เพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า กันชนท้ายจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับนะ อ่ามาดู นะครับ มาดูที่ตัว อ่ะอันนี้เห็นไหม ไฟเดิมนะครับ คืนแล้วก็ ผมมีน้ำยาเคลือบสีให้อยู่แล้วล่ะนะครับ พยางแท้ เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มีแอร์หลังนะครับ ไม่มีแอร์หลัง แต่ด้วยความที่เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ตอนนี้เป็นเบาะหนังก็จะมีที่วางแขนมานะครับ ที่วางแขนวางแก้วมาให้นะ นี่ก็พัฒนาขึ้นไป อ่า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับของเรา นะเราเติมน้ำมันดีเซลนะครับปลดล็อกฟอร์ดเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ คือปลดล็อกที่ตรงนี้เราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับ ตอนเติมดับเครื่อง นะฮะ ชุด ควบคุมกระจกนะครับ มีล็อกกระจกนะครับ แต่ว่า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยปรับไฟฟ้าแต่ตอนพับเนี่ยต้องดันพับมือนะ คือเอามือเนี่ยดันกระจกพับนะครับกระจกมองข้างเนี่ยนะ ผมทำกระจกออโต้ให้ทุกตำแหน่งแล้วนะ ลองดูนะ เห็นปะ นี่ออโต้แบบ one touch นะครับ เป็นแบบเหมือนพวก เอเวอเรสต์แพลตินัมอ่ะนี่เห็นไหมเราทำให้หมดแล้ว มือเปิดเป็นแบบซ่อน เบาะนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับคนขับปรับหกทิศทางก็คือมีขึ้นลงผู้โดยสารเนี่ยปรับสี่คือจะไม่มีตัวนี้นะ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวจับพวงมาลัยก็นิ่มขึ้นนะครับดีขึ้น กุญแจเป็นแบบนี้นะ อ่าเป็นแบบนี้หนึ่งดอกนะครับ อีกดอกอันนี้เขาเรียก night key ก็คือเหมือนปะเหมือนเป็นกุญแจแบบมีดพับอ่ะอีกดอกหนึ่งก็จะเป็นแบบตายตัวอย่างนี้เลยนะนะครับ อ่าก็จะต่างกัน แล้วก็ เปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงหน้าจอกับจอเรือนไมล์แล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำ นะครับ จอเรือนไมล์ก็แปดนิ้ว นะครับอ่ะมาดูนะครับ กระจกมองหลัง เอส แอล เอส เป็นแบบนี้ คือเราต้องหักปรับ มุมแสงเองนะครับ แล้วก็จอกลางเป็น สิบ นิ้วครับ เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ ต่อ Ford Pass ได้ สตาร์ทรถดับรถได้ปกตินะครับ เกียร์ออโต้นะนะครับ แล้วก็มีระบบโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ นี่มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับมีโหมด การขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนะโหมดปกติลากพ่วงถนนลื่นนะครับแล้วก็ ปกติประหยัดน้ำมันอะ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับทุกโหมดเนี่ยเขาก็จะมี ระบบเข้าไปควบคุมกล่องนะพวกคันเร่งพวงมาลัยเบรกก็จะเปลี่ยนไปนะครับให้เราขับง่ายและปลอดภัยมีระบบ auto start stop นะครับแล้วก็มีนี่ manual เห็นไหม ก็บวกลบได้ที่หัวเกียร์เลยเข้าตัว M นะ ก็ใช้งานง่ายนะครับรุ่นนี้ Airbag หกใบ นะครับ คุณดูสินี่เห็นไหม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกัน ใช่ป่ะไม่รวมแต่งนะ ไม่รวมไอ้ไม่รวมมาพวกของแต่งนะครับไอ้ sport bar ไฟท้ายแท้อันนี้ลูกค้าออกเองนะกระจังหน้าอย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็คุยกันตรงๆนะครับอันไหนให้ได้อันไหนทำได้ทำให้ครับ อันไหนทำไม่ได้ไม่ไหวจริงๆก็จะแจ้งลูกค้าจะทำก็เพิ่มเงินไปอันไหนดีคือดีนะครับไม่ดีคือบอกไม่ดีนะครับบางทีลูกค้าบางคนดูมาแล้วอยากได้อย่างนี้ตอนผมบอกไม่ดีปุ๊บไม่คุยกับผมแล้วนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันนะว่าผมจะบอกนะครับส่วนจริงๆอ่ะ ถ้าลูกค้าที่ คุยกับผมจริงๆอ่ะผมจะหรือว่าติดตามผมครับจะรู้เลยนะ ผมอ่ะต้องแจ้งอันไหนดีไม่ดีอันไหนทำไม่ควรทำนะครับส่วนพี่ยืนยันจะทำผมต้องแต่งให้อยู่แล้วนะครับผมแต่งรถได้ทุกแบบแหละผมต้องแต่งให้อยู่แล้วเพราะมันเป็นรถพี่แต่ขอแค่ให้ผมบอก เนาะว่าอันไหนมันเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าของแต่งแต่ละอย่างเกรดราคามันก็ไม่เท่ากันนะฮะไม่อยากให้แบบยึดแต่ถูกอย่างเดียวบางอย่างก็จะเพิ่มเงินอีกนิดนึงได้ของแท้ของแท้ดีกว่าก็ถ้าพี่ไหวพี่ก็เพิ่มถ้าไม่ไหวก็เอาเกรดที่เราไหวนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ